เครือข่ายกระบี่เมืองเก่า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ประกอบไปด้วย 3 ตำบล 15 โรงเรียน วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 เครือข่ายกระบี่เมืองเก่า จัดการประชุมชี้แจงนโยบาย การสร้างความรู้ความเข้าใจ หลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่ง และวิทยฐานะครู และบุคลากรทางการศึกษา เครือข่ายกระบี่เมืองเก่า ณ ห้องประชุมโรงแรมบุญสยาม โดยมีนายชัยยงตุลารักษ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ มาเป็นประธานพิธีเปิดการประชุม นายบุตรชาส่งกลิ่นจันทร์ ประธานเครือข่ายกระบี่เมืองเก่า แนะนำการปฏิบัติงานของ 15 โรงเรียนในเครือข่ายกระบี่เมืองเก่า มีการบรรยายพิเศษ จากนายชัยยงตุลารักษ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ เรื่องนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนายพรชัยช่วยเอียด ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ บรรยายในหัวข้อ การบริหารและการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในช่วงบ่าย นางเมตปรียารักทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองใหญ่ นำทีมวิทยากรแกนนำ ซึ่งประกอบไปด้วย นายโอภาสคงภักดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาตั้ง นางมนทิพย์บุญมณี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพเรียง นางสาวสุคนธาสินธุรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหว่างคลอง มาช่วยกันอธิบายที่มา ความสำคัญของว PA ขั้นตอน วิธีการดำเนินการในการเขียนว PA ของครูในแต่ละวิทยาฐานะ การเขียนประเด็นท้าทายให้กับคณะครูเครือข่ายกระบี่เมืองเก่า ในเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที นายสพลชูทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ มาพบปะครูและผู้บริหารในเครือข่ายกระบี่เมืองเก่า พร้อมทั้งมีการบรรยายการสร้างแรงบันดาลใจในการจัดทำเอกสาร เพื่อรับการประเมินว PA ให้กับครูและผู้บริหาร พร้อมทั้งเป็นประธานในพิธีปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างความรู้ความเข้าใจ หลักเกณฑ์ และวิธีการประเมินตำแหน่ง และวิทยาฐานะครู และบุคลากรทางการศึกษาของเครือข่ายกระบี่เมืองเก่า